สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับ ก็จะเป็นนะฮะในหวยลาว 3 ตัวบนนะครับ มี 7 มี 4 มี 1 นะฮะซึ่งล่าสุดออก 741 ใน 3 ตัวบนนะถ้ามีแบบนี้นำสูตรนี้ไปใช้นะฮะก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะจะได้ไม่พลาดนะครับซึ่งในล่าสุดนะหวยลาวพัฒนานะครับออกไปเนาะก็จะเป็นในที่ใน 7 3 7 3 4 6 0 1 นะครับถัดมาออกไปในที่ 9 2 3 7 4 1 ก็ย้อนไปก่อนหน้านี้นะครับที่เลขออกเนี่ยมี 7 มี 4 มี 1 ในที่ในบนนะฮะก่อนหน้านี้ก็มีออกอยู่เหมือนกันนะครับออกไปที่ใน 1 8 0 0 7 9 นะครับถัดมาเป็น 9 7 0 7 4 1เนี่ยเป็น 7 4 1 เหมือนกันเลยนะครับ3ตัว ส่วนในงวดถัดมานะครับก็เป็น 5 4 2 9 8 9 นะครับ เดี๋ยวล่าสุดจะออก 2989 เหมือนกันไหมนะครับเนาะก็ไปดูในก่อนหน้านี้นะที่มี 1 4 7 ในบนนะครับออกไปที่ใน 1 4 8 8 7 1 7 นะครับถัดมาเป็น 5 9 0 1 4 7 นะฮะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในที่ใน 2 5 3 7 นะครับแล้วก็ 1 0 นะครับ นั่นแหละนะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นนะครับสำหรับในที่มี 4 7 1 นะในที่ในบน นะเนี่ยเห็นไหมครับมันก็ยังไม่ออกเหมือนกันเลยนะไม่ได้ออกเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ไปอีกสักช่วงหนึ่งนะครับเนาะที่ออกนะก็จะเป็นในที่ใน8 8 1 9 3 0 4 นะครับถัดมาเป็น 9 8 4 1 7 4 นะฮะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นที่ใน 2 3 7 2 1 2 นะฮะ นะเนี่ย3ตัวบนนะฮะมี1มี7มี4 1 7 4 1 7 4 4 7 1เหมือนกันเนี่ย นะครับก็นำสูตรนี้ไปใช้นะครับเนาะก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะเท่าที่ดูแบบนี้แล้วนะครับถ้านำตำแหน่งตรงนี้มาจับเนี่ยมักจะมาเลขเด่นนะฮะก็คือนี่แหละ3ตัวนี้เนี่ยในงวดก่อนหน้าเนี่ย นะครับ3ตัวจะติดตัวเด่น มาสักตัวหนึ่งนะอันนี้มี1 8 8 7มา7 8 0 0มา8เนี่ยมาบนเหมือนกันนะมาหลัก10มาหลักร้อยมาหลัก10ล่าสุดก็ต้องเป็นนะครับ3 4 6 3 4 6 3 4 6ไว้ก่อน3 4 6นี่นะ ซึ่งถ้ามันเยอะไปนะถ้ามันเยอะไปนี่ถ้า ก็ต้องจับตรงนี้นะครับมาบวกกันแล้วก็เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ จับตรงนี้มาบวกกันเพิ่มแต้มลดแต้มมันจะได้ชนกันในเลขนี้นะฮะลองดูในตรงนี้นะครับหลักหมื่น หลักหมื่นบวกกับหลัก หน่วยนะครับ7บวกกับ7บวกกับ1ได้8ก็จะเพิ่มแต้มไป นะครับ7บวกกับ1ได้8 6เพิ่มแต้มไปเป็น9ลดแต้มไปเป็น7เนี่ย มันก็จะมาชนกันในเลขนี้นะครับเนี่ยก็จะได้เน้นไป อันนี้เหมือนกันนะครับ8 8 7ก็จะนำ9บวกกันกับ7เป็น16นะครับ เพิ่มแต้มไปเป็น7ลดแต้มมาเป็น6เนี่ย ลดแต้มมาเป็น5เนาะ5 6 7นะครับก็ถ้ามาจับกับตรงเนี้ยมันชนกันงวดก่อนนี่ชน8ช่วงนี้นี่ชน7นี่ก็มา7นั่นแหละนะครับมันจะได้ตัดให้มันน้อยๆนะครับเราดูในตรงนี้เหมือนกัน ก็เอาหลักหมื่นกับหลักหน่วยเนี่ยงวดที่ออก174เนี่ย8บวกกับ4เป็น12นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น3ลดแต้มมาเป็น1ถ้ามาจับชนกันในตรงนี้นะครับก็จะชนในที่ใน1 3 1 3เนี่ยก็มา1นั่นแหละนะครับก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย3 4 6นะครับถ้าจับหลักหมื่นกับหลักหน่วยจับบวกกันนะครับ2บวกกับ1เป็น3เพิ่มแต้มไปเป็น4ลดแต้มมาเป็น2นะก็แสดงว่ามันก็ชนกันในที่ใน3กับ4เนี่ยเน้น3กับ4นะครับเนี่ยเห็นไหมครับจากที่มัน3ตัวเด่นนะตัดไปก็เหลือ2ตัวนะครับส่วนตัวที่จะมาจับนี่ง่ายๆเลยนะแค่เพิ่มแต้มนะฮะเพิ่มแต้มในหลัก10ในงวดนี้ นี่อันนี้ก็ต้องเป็น7นะครับ7เพิ่มแต้มไป เป็น8เป็น9เนี่ย นะครับเนี่ยถ้ามาจับตรงเนี้ยมันชนกันตัวเดียว8เนี่ยมันก็มีไม่กี่ตัวนะนี่8 9บน อันนี้เหมือนกันนะครับ หลัก10เนาะในงวดนี้อันนี้เป็น7รอบนี้ก็เป็น1นะครับเป็น1 2 3นะเพิ่มไปให้ได้เด่น3ตัวนะครับก็1 2 3นะ ก็จับคู่กันกับใน5 6 7เนี่ยมันเยอะไปเมื่อกี้มันชนใน7เนี่ยเน้น7นี่ก็มา7 3นะมาล่าง นี่7 1ก็ไปบนอยู่นะแต่ไปออกในหลักร้อยหลัก10แล้วก็ในช่วงนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับก็ หลัก10ก็ต้องเป็น0เพิ่มแต้มไปนะครับเป็น0 1 2ได้3ตัวเด่น1 2 3ตัวเด่นมาจับกันกับ1 2 3นะฮะเมื่อกี้ก็ชนใน1กับ3ก็เน้น1กับ3นะผลออก1 2นี่1นี่2นั่นแหละแบบนี้เลยนะฮะจับง่ายๆล่าสุดนะฮะล่าสุดก็ต้องนำในหลัก10นะก็คือ0เพิ่มแต้มไปเป็น0 1 2นะ3ตัวเด่น เมื่อกี้ชนกันใน3กับ4ก็เน้นเด่น3เด่น4ชุดเด่นเลยนะครับก็เอาเด่น3เด่น4ก็3 0 3 1 3 2 4 0 4 1 4 2เอา2ไปเป็นตัวรองแล้วกันนะครับเนาะเผื่อท่านไหนชอบก็จะได้ที่ใน2 0 2 1 2 2ล่าสุดนะครับเนาะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันเท่าที่ดูแล้วน่าจะสลับมาบนมาล่างเนาะไปบนนะมาล่างไปบนล่าสุดนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ471แบบเนี้ยนำสูตรนี้ไปใช้นะถือว่าก็โอเคอยู่เหมือนกันนะผมว่าก็ ใครชอบ6ก็ติด6ไปด้วยนะเผื่อมันจะมาในตำแหน่งตรงนี้ นะ เนี่ยในตรงนี้ นี่แหละก็นำมาเปรียบเทียบนะฮะในช่วงที่เลขมัน3ตัวออกเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับก็ขอให้สูตรนี้เดินดีอีกเข้าอีกต่อเนื่องแล้วกันโดยเฉพาะขอให้มาล่างแล้วกันนะที่เน้นล่างนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ